ครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กันที่วัดสังกระต่ายจังหวัดอ่างทองนะครับ อ่าที่นี่ก็จะเป็นวัดร้างโบราณที่มี
อืม
ต้นไม้ขึ้น ปกคลุมตัวโบสถ์
คุมหมด
ครับ
วัดสังกระต่ายเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอ่างทอง มีลักษณะโดดเด่นคือโบสถ์ปกโพ ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าที่ถูกปกคลุมด้วยรากไม้ใหญ่จากต้นโพหลายต้น ทำให้ดูราวกับว่าถูกธรรมชาติโอบอุ้มเอาไว้ ความสวยงามและความขลังของสถานที่นี้ ดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาให้มาเยี่ยมชมและกราบไหว้หลวงพ่อแก่น ที่ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ แม้ว่าปัจจุบันวัดสังกระต่ายจะไม่ได้เป็นวัดที่มีพระจำพรรษาอยู่แล้ว แต่ก็ยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่สำคัญ นักเดินทางที่มาเยือนจะได้สัมผัสถึงความสงบและความงดงามของสถาปัตยกรรม ที่หลอมรวมกับธรรมชาติอย่างลงตัว ถือเป็นหนึ่งในจุดหมายที่ไม่ควรพลาดเมื่อได้มาเยี่ยมเยือนอ่างทอง
ครับก็จบแล้วสำหรับ วัดสังกระต่ายนะครับ ก็
ครับ
เป็นวัดหนึ่งที่รู้สึกว่า บรรยากาศสงบแล้วก็สวยมากถ้าใครชอบ
สวยนะใครชอบถ่ายรูป
สไตล์นี้
สไตล์นี้มา
นะครับคืออ่าตรงบริเวณที่เป็นรากไม้รากต้นโพนี่คือสวย
สวยสวยมาก
สวยเลยมีมีจริงๆมีหลายที่นะวัดสไตล์นี้
ที่ที่ที่แบบนี้ ครับ
ไว้คราวหน้าจะพาไป
พาไปอีก
ครับ
ครับ
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วย
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย